สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ริต้าสตาร์คอนเน็กผู้เชี่ยวชาญศาสตร์อ่านดวงดาวร่วมสมัยและอาจารย์พิมพ์พรสวรรค์
ค่ะ
เรากลับมาพบกันเหมือนเดิมในรายการนั่งคุยยิปซีที่สถานีโหราศาสตร์ค่ะ
อ่ะฮะ
วันนี้จะเป็นการทำนายโชคชะตาราศีด้วยไพ่ยิปซีสำหรับผู้ที่เกิดในลัคนาราศี
พิจิก
หรือว่าผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายนจนถึง 15 ธันวาคมค่ะจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณพิจิกบ้างเดือนมิถุนายนแล้วกลางปีแล้วตัวตนคุณจะเป็นอย่างไรการงานการเงินความรักและบทสรุปโดยรวมจะเป็นอย่างไรริต้าจะเป็นตัวแทนจับไพ่ให้ค่ะ
มาเลยค่ะป่อง
ตัวตนเป็นอย่างไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะขอบคุณค่ะ
ตัวตนเนี่ยนะตอนนี้เนี่ยจังหวะพฤหัสเล็งลัคนาแล้วเริ่มรู้สึกแล้วว่า ตัวเราชีวิตเราเนี่ยที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยบางทีบางสิ่งบางอย่างก็ถูกบางสิ่งบางอย่างก็ผิดยอมรับตัวเองมากขึ้น
คัดกรองคัดกรอง
ยอมรับตัวเองมากขึ้นจริงๆนะป่องเนี่ยเป็นคนดื้อแต่ออกจากลักษณะแบบดื้อเงียบไม่ค่อยเหมือนพฤษภพฤษภเนี่ยเขาดื้อแบบเห็นๆเลยว่าเขาดื้อแต่ป่องเนี่ยคือพูดอะไรออหมดแต่ลับหลังคือดื้อดื้อเงียบที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เหมือนเขาไม่ดื้อกับเรื่องความคิดในเรื่องใจเขาแล้วเขาเริ่มรู้สึกว่าเขายอมรับแล้วว่าโอเคที่ผ่านมานะฉันอาจจะถูกจะผิดจะอะไรต่างๆนานานะฉันพร้อมปรับพร้อมเปลี่ยนพร้อมที่จะสู่ในสิ่งที่มันถูกต้องและชัดเจน
ไม่เถียงแต่ไม่ทำ
อ๋อเป็นอย่างนั้นแหละเมื่อก่อนนะแต่ตอนนี้เขาเริ่มรู้สึกว่าปกติแล้ว
<laughs> ค่ะ
เริ่มรู้สึกมาปกติแล้วยอมรับมากขึ้นแล้วนะมาเลยค่ะตัวตนของคุณเป็น2ถ้วยค่ะนี่ไงมีการหันหน้าแล้วแล้วก็มีความสมหวังด้วยในเรื่องต่างๆแล้วมีคนหยิบยื่นเขาเรียกว่ามีอะไรที่มากกว่าหนึ่งอ่ะแล้วก็มากับดิไฮค่ะมีการวางแผน
ค่ะ โอเคค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีการลงหลักทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันชัดเจนแล้วสู่ความเขาเรียกว่าความปกติแล้วเขาจะไม่คิดอะไรที่มันเยอะไปเขาจะไม่คิดอะไรที่มันน้อยไปหรือเรียกได้ว่ากระบวนการความคิดของเขาเนี่ยเริ่มได้จะเหมือนคนทั่วไปแหละ
ไม่สุดโต่งละ
ไม่เป็นอะไรที่มากเกินไปแล้วเพราะฉะนั้นเขาอ่ะจะเป็นอะไรที่เข้าใจในชีวิตมากขึ้นในกรอบมากขึ้นแล้วมีอะไรรู้ไหมนี่เลยค่ะความสัมพันธ์ที่มาเป็น1ต่อ1อาจจะหมายถึงการช่วยเหลือของใครคนใดคนหนึ่ง
การ support
หรืออาจจะมาจากการร่วมหรืออาจจะมาจากการทำอะไรต่อมีอะไรที่มีการไปจอยไปทำอะไรร่วมกับใครหรือไปช่วยอะไรใครหรือใครมาช่วยเราแล้วมีการสร้างสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นสักสิ่งหนึ่ง เนาะเพราะฉะนั้นเรามาดูการงานโดยตรงเลยค่ะว่าเป็นยังไง
การงานเป็นอย่างไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะขอบคุณค่ะ
เหมือนมีการเคลื่อนไหวในตัวที่ดีด้วยนะนี่ใบตัวตนออกชัดเจนค่ะโดย Empress ค่ะ การงานแน่นอนค่ะกินหรูอยู่สบายจะกินหรูอยู่สบายในเรื่องงานเนี่ยหมายถึงเรื่องตำแหน่งหน้าที่บางคนเนี่ยนะได้มีเขาเรียกว่างานหรือทำอะไรก็แล้วแต่ในความพิเศษมากขึ้นเนาะแล้วก็มากับนี่เลยค่ะ10ไม้เท้าค่ะ
โอเคค่ะ
ตายแล้วดิฉันก็คงจะนัดคุณยากขึ้นถ้าคุณมีงานเยอะขนาดนี้ ต้องบอกเลยว่าเรื่องการงานดาวการงานก็คือดาวอาทิตย์ดาวอาทิตย์ในเดือนนี้ไปอยู่ในจุดมรณะ
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
กัมมะมรณะเป็นราชาโชคเมื่อกี้พิมพ์บอกแล้วว่าเหมือนคุณน่ะจะเข้าใจครรลองทุกอย่างมากขึ้นแล้วไม่ดื้อฉันไม่ดื้อแล้วนะฉันรู้แล้วว่าฉันต้องไป
ค่ะ อันไหนควรหยุดอันไหนควรปล่อย
ฉันคิดแค่ไหนดี
อันไหนควรเปลี่ยน
ใช่แล้วบางอย่างเช่นเรื่องงานฉันไม่ใช้ใจ เรื่องงานฉันจะใช้สมองใช้ความคิดใช้การกระทำฉันไม่ใช้ใจเพราะฉะนั้นดีเทลเรื่องใจจะไม่มีกับงานเขาจะรู้สึกว่าใช้เป็นแล้วเขาจะไปใช้ใจกับเรื่องอื่นเพราะฉะนั้นเมื่อก่อนเนี่ยป่องเป็นคนทำสุด
อ่า อืม
เวลาทำงานกับใครก็แล้วแต่แม้ชอบขยี้ใจเหลือเกินเอาใจลงไปเล่นด้วยสุดท้ายเป็นยังไงล่ะมีในเรื่อง
เสียใจ
สิจะได้ได้ไงล่ะ
<laughs>
ก็เสียไงก็มีในเรื่องของการแบบโดนเขาขยี้โดนเขาแบบขย้ำมาอะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้ตัวเองรู้สึกโซแซดในเรื่องหัวใจ
อืม เอาเปรียบในเรื่องความเป็นคนใจอ่อน
อ่ะ
อ่า
ก็เรียกได้ว่าไปยอมเขาเองง่ายๆเลยก็คือเป็นคนที่ใช้ใจกับเรื่องงานมากเกินไปทำให้เกิดในสภาวะของความไม่ถูกต้องเกิดขึ้นก็เลยเป็นการทุ่มเทแล้วมันก็ไม่ได้อะไรเลยแต่วันนี้กระบวนการมาอยู่ในบทบัญญัติของความถูกต้องแล้วเขานี่เลยค่ะเรื่องงานเนี่ยมีในเรื่องความโชคดีตำแหน่งหน้าที่หรือบางคนได้โอกาสพิเศษเรื่องงานมีคนมา
อ่าอืม อืม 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 ค่ะ
support มีคนมาช่วยเหลือความสัมพันธ์1ต่อ1หรือบางทีเราอาจจะไปหุ้นกับใครจะไปทำร่วมกับใครหรือบางคนอาจจะยื่นข้อเสนออะไรมาให้คุณรู้สึกว้าวเลยฉันไปเลยทำเลยหรืออะไรทุกอย่างมันดูสวยหมดแต่นี่ค่ะเขาเรียกว่าได้มงมาพร้อมกับไม้คทาที่เยอะมากหนักมากแล้วก็เหนื่อยมากเพราะฉะนั้นคุณเองอาจจะรู้สึกว่าเดือนนี้เป็นเดือนมรณะที่ฉันมรณะแน่นอนเรื่องงานคือหนัก
คิดจะทำการใหญ่ใจต้องเหี้ยม
ไม่ต้องเหี้ยมแต่คุณต้องนิ่ง
ไม่แต่ไม่ใช่ใจอ่อนเหมือนเมื่อก่อนแล้วไงต้องนิ่งใจต้องนิ่งเขาเรียกว่าโหดเหี้ยมในความนิ่งของตัวเอง
ไม่ เราต้องมีเขาเรียกว่าสภาวะของความแกร่งในใจความแกร่งความแข็งในใจแล้วที่สำคัญนะพิมพ์เตือนเลยว่าเดือนนี้เป็นเดือนมรณะป่องที่งานเยอะที่โอกาสดีโอ้โหชีวิตคือแบบว่าอู้ฟู่ขึ้นมาได้ด้วยเรื่องงานเนี่ยคุณต้องรักษาสุขภาพนะเพราะอะไรรู้ไหมงานคุณแน่นมากเลยเนี่ยแล้วคุณได้อะไรดีๆแบบนี้เนี่ย
อืม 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 ค่ะ
มันนานมากกว่าเราจะได้โอกาสแบบนี้มันนานมากกว่าคุณจะมาถึงวันนี้จุดนี้ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามาในเรื่องของสุขภาพแล้วเนี่ยเราต้องดูแลให้ดีอะไรที่รู้สึกว่าเป็นนิดเป็นหน่อยแล้วทิ้งไว้เนี่ยอันนี้นิสัยไม่ดีเลยต้องไปรีบจัดยาจัดอะไรหาหมอคืออย่าปล่อยวางในเรื่องสุขภาพนะเพราะฉะนั้นป่องเองมฤตยูที่เล็งมาเนี่ยคุณต้องรู้จักที่จะรักตัวเองอย่าไปทิ้งในเรื่องสุขภาพนานๆไม่ไปยอมไปหาหมอไม่ยอมซื้อยากินหรืออะไรก็แล้วแต่อันนี้ไม่ดีนะคุณต้องรีบจัดการเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณจะกอบโกยเรื่องงานได้เยอะมากบอกเลยว่าเยอะจริงๆนะมาดูเลยค่ะว่าการเงินจะเป็นยังไง
อืม อืม การเงินเป็นอย่างไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะขอบคุณค่ะ
การเงินของคุณเป็นอัศวินถ้วยค่ะ
เออ
คือดูแบบว่าไพ่ใบนี้บ่งบอกเลยนะถึงความสบายใจอ่ะถึงความสบายใจอ่ะ
อัศวินขี่ม้าขาวมาเลยเหรอ
ดิฉันก็รู้สึกเลยว่าพอดูปุ๊บม้าขาวไม่ว่ามีดอกไม้แล้วดูหน้าเขาสิแบบคิ้วโก่งเป็นวงพระจันทร์เลยอ่ะ
อืม <laughs>
สบายใจเหลือเกินนะ แล้วก็มากับเด็กถือดาบค่ะ
ค่ะ
หัวร้อนนิดนึงก็จะมีความแบบช่วงนี้ก็ใจร้อนด้วยนะน้องป่องนะก็รู้สึกแบบหงุดหงิดงุนง่านง่ายเหลือเกินบางสิ่งบางอย่างอาจจะเกิดขึ้นกับเรื่องการงานที่หนักหรือบางทีรู้สึกว่าไม่ค่อยว่างเลยเนาะบางทีก็อาจจะมีธุระปะปังตลอดเวลาและบางทีมาด่วนๆก็รู้สึกโอ้โหฉันต้องรีบ
อ่าฮะ อืม อือฮึ ทำไม่ทัน
ชีวิตที่รีบเร่งของคุณเนี่ยอาจจะทำให้คุณรู้สึกใจร้อนเพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องรู้สึกว่าดับใจให้เย็นลงนิดนึงและพยายามทำใจให้เย็นนิดนึงในเรื่องการเงินเนี่ยก็เหมือนกันเลยคุณไม่ต้องใจร้อนเรื่องเงินเพราะตอนนี้การเงินมาเฝ้าอยู่หน้าบ้านแล้ว
ค่ะ
มาเฝ้าให้คุณหยิบจับอยู่หน้าบ้านแล้วเนี่ยเลยบอกเลยว่าเนี่ยสบายใจได้การเงินมารออยู่หน้าบ้านถ้าคุณใจร้อนหรือคุณแบบมีอะไรที่รู้สึกว่าเราไม่ทันได้คิดหรือไม่ไต่ตองให้ดีไม่วิเคราะห์ให้ดีบางทีเนี่ยนะปลาชิ้นใหญ่เนี่ยจะหลุดมือได้หรือบางคนเนี่ยกำลังจะได้แล้วก็ปิดการขายอยู่แล้วเชียวอยู่ดีๆก็ใจร้อนไงอยู่ดีก็นู่นนี่นั่นหรือมีอะไรที่รู้สึกว่าฉันอาจจะพลาดในนาทีสุดท้ายก็ได้แต่ถ้าคุณไม่พลาดเลยสติมาสตังมีแน่นอนคุณบอกเลยว่าปิดจ็อบได้แน่นอนแล้วป่องหลายคนนะไม่ชอบทำงานประจำบางคนชอบเป็นแม่ค้าออนไลน์ทำงานพิเศษหรือทำ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อิสระ
ธุรกิจหรือทำในหน้าหรือทำอะไรก็แล้วแต่คุณรู้ไหมว่าเดือนนี้ถึงแม้จะเป็นเดือนมรณะแต่ดาวหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเอื้อบอกคุณเลยว่าเป็นปีทองของคุณที่พระราชบดีเล็งลัคนาเงินมาหน้าบ้านถ้าคุณมีตรงนี้แล้วเนี่ยคุณใช้ตรงนี้ให้เป็นประโยชน์นะปีนึงเต็มๆอ่ะคุณคิดดูแล้วกันว่าเงินคุณจากที่แบนๆเนี่ยตอนนี้โอ้โหเรียกได้ว่าบูมบูมอ่ะ ถ้าคุณทำได้นะอะไรที่คุณเสียไปแล้วเนี่ยเรื่องการเงินการทองคุณจะได้คืนมาแล้ววางแผนดีๆนะในเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณอาจจะต้องมีการตกลง
อ่า
จะต้องมีการคุยนี่เลยบอกเลยว่าอาจจะต้องมีรายจ่ายหรืออะไรต่างๆนานาที่เข้ามาทำให้คุณรู้สึกเลยเพราะปัตตนิมรณะเนี่ย
ค่ะ
มันมีในลักษณะของการคุยการตกลงจะจบจะเริ่มจะตั้งหลักจะทำอะไรก็แล้วแต่อาจจะมีในเรื่องข้อตกลงบางอย่างที่คุณเองอาจจะเดินไปอย่างสบายใจและฉันไม่มีอะไรและที่จะต้องหนักใจแล้วก็ได้
อืม
บอกเลยว่ามันจะออกหัวออกก้อยก็ได้อยู่ที่ตัวคุณวางแผนแหละ
ค่ะ
นะคะมาดูความรักเลยค่ะว่าเป็นยังไง
ความรักเป็นอย่างไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะขอบคุณค่ะ
เรื่องนี้อาหันน่ะนะคะก็ต้องให้ปรมาจารย์ของอาหันเนี่ย
เอาอีกแล้ว <laughs>
<laughs> เป็นผู้แถลงไข
อ่า
<laughs> ดิฉันก็ปากเป็นอะไรนะ
เออ
<laughs> นะใบแรกมาเลยเป็นนี่เลยค่ะราชาเหรียญค่ะโอ้ความรักก็ดูแบบโอ้โห
เออเออ
ดูเป็นอะไรที่รู้สึกถึงความสมบูรณ์นะมีความสมบูรณ์มีความแบบสุขอ่ะ
ค่ะ
แล้วก็มากับ7ดาบค่ะแต่คุณน่ะก็เป็นนักคิดตัวยง
ค่ะ ค่ะ
ไม่รู้จะคิดอะไรนักหนาคือเชื่อไหมป่องเวลาคุณโซแซดเนี่ยคุณก็คิดเวลาคนโซสุขเนี่ยคุณก็คิดอีหยังคิดเยอะจัง คิดเยอะไปหรือเปล่าคือบางสิ่งบางอย่างเนี่ยนะเราจะบอกว่าเราอยู่ในความพอดีดีกว่าความรักเราใช้ใจเราไม่ต้องใช้สมองเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องคิดเยอะ
อ่าฮะ อืม
นะคะคิดอะไรนักหนาคุณ <laughs> ความรักใช้ใจใช้ใจเรารู้สึกโอเค
<laughs>
happy คุยกับคนนี้ happy คุยต่อไปความสัมพันธ์จะยังไม่ชัดเจนหรืออะไรยังไง มีความสุขไหมล่ะมีความสุขสบายใจเราใช้ใจคุยต่อไปยังไม่ต้องเร่งยังไม่ต้องรีบใช่คือใช่ไม่ใช่ก็คือไม่ใช่เราไปเร่งรีบในเรื่องความสัมพันธ์ไม่ได้เพราะความสัมพันธ์มันไม่ใช่เราคนเดียวมันคืออีกคนหนึ่งเขาต้องร่วมด้วยเหมือนตบมือข้างเดียวมันไม่ดังอ่ะเราต้องพยายามตบมือเดียวมันดังไหมล่ะมันดังไหมล่ะไม่ดังใช่ไหมมันต้องปรบมือสองข้างเพราะฉะนั้นตัวคุณเองจะต้องพร้อมกับบางสิ่งบางอย่างที่รู้สึกว่าโอเคเขาไม่ใช่แล้วเราต้องถอยเมื่อถอยปุ๊บมีโอกาสพิเศษหรือใครเข้ามาเงี้ยเราก็ต้องเปิดใจเราอย่าไปยึดติดกับในสิ่งที่มันเดิมๆแล้วมันไม่ใช่
อ่า คุณพูดเรื่องความรักเยอะมากเลยนะ
ก็ดิฉันอยากจะแถลง <laughs> นะหรือบางคน
<laughs> อ่า
เรียกได้ว่ามีคู่แล้ว
อืม
มีคู่แล้วนะตอนนี้นู่นนี่นั่นคู่เราดีมากเลยคู่เราดีมากเราสบายใจเรารักเขาเขาก็รักเราแต่วันเนี้ยโอ้วันนี้มีดาวมฤตยูมะเร็งลัคนามีอีกคนนึงเข้ามา
อืม
stop ค่ะเนี่ยไพ่ก็เลยบอกว่า7ดาบค่ะหยุดค่ะคุณต้องหยุดทุกอย่างไว้ในเวลานี้เพราะว่าอะไรคุณมีสิ่งดีอยู่ข้างกายแล้วเนี่ยคุณมีสิ่งดีเนี่ยเห็นไหมราชาเหรียญของมีค่ามีสิ่งมีค่ามีสิ่งดีแล้วนะถ้าเกิดว่าคุณยังไม่หยุดในเวลานี้วันข้างหน้าคุณจะเสียใจที่วันนี้คุณเป็นคนที่เหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรไม่นิ่งไม่มั่นคงในบางสิ่งบางอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของหัวใจเนี่ยเราใช้ใจเราไม่ต้องใช้สมองไม่ต้องไปคิดอะไรไกลๆเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามีความสุขแค่คนคนนี้เราก็จบแค่นี้โอเค <laughs> นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณจบแค่นี้ไม่แน่เลยนะปีนี้เนี่ยเป็นปีทองที่คุณอาจจะมีวิวาก็ได้
อืม โอ้โห
บอกเลยว่า นะเป็นฝั่งเป็นฝาเป็นฝั่งเป็นฝาแน่นอนค่ะคุณนะคะเชียร์นะคะบทสรุปเลยค่ะคุณ
<laughs> ค่ะ บทสรุปเป็นอย่างไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะขอบคุณค่ะ
บทสรุปคุณเป็น7ไม้เท้าค่ะ
โอเคค่ะ
เป็นนักคิดตัวยงจริงๆแต่ก็เป็นนักสู้ที่ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆเหมือนกันนะ
อ่า
เพราะว่า7ไม้เท้านี่ถือว่ายังเป็นคน
ตอนนี้เริ่มสู้แล้วนะ
เริ่มสู้แล้วค่ะจะซ่าด้วยตอนนี้นะ6ไม้เท้าด้วยค่ะเริ่มซ่าแล้วด้วยนะ
อืม ค่ะ สู้แล้วชนะนะ
คือ ใช่เพราะว่าพิมพ์จะบอกว่าไพ่บทสรุปออกมาตัวตนของคุณเนี่ยมีความกล้าในเรื่องการทำอะไรต่อมีอะไรเนี่ยถ้าใจคุณบ้าพอ <laughs> คุณกล้าแน่นอนป่องเขาเป็นคนอย่างนี้จริงๆนะคือคุณเป็นคนทำสุดและเป็นคนที่สุดติ่งมากทุกอย่างคือต้องแบบประหลอดแตกเท่านั้นคุณถึงพอ
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นแบบนี้จริงๆพลังงานในตัวคุณเยอะมากใช้มันให้เยอะพอๆกับสมองที่คุณคิดเนาะเราบอกเลยอันนี้ไม่ได้ว่าเลยนะอันนี้คือชมเลยนะเพราะพยายามจะบอกว่าไพ่เตือนแล้วก็6ไม้เท้า victory ความสำเร็จวันนี้การขับเคลื่อนไปข้างหน้าการพัฒนาตัวเองจิตใจสมองของคุณพร้อมแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้อย่าหยุดอยู่กับที่ให้ไปต่อค่ะ
ริต้าเสริมให้แบบนี้ค่ะถ้าให้เลือกไพ่ที่เป็นไพ่แห่งความสำคัญของคลิปนี้ไพ่ of the clip เป็นตัวนี้เลยค่ะ
โอ้ย
สองถ้วยแล้วก็ The Empress
มีอุ้ยด้วย <laughs>
แปลว่าอะไรก็คือสิ่งที่เห็นได้ชัดเลยคือคำว่า keep balance คือสมดุล make balance คือสมดุลก็คือหมายความว่าเมื่อก่อนเราอาจจะสุดโต่งไปในหลาย ๆ เรื่อง
ไม่ปกติ
สุดโต่งทางความคิดสุดโต่งทางคือถ้าไม่ศูนย์ก็ร้อย
<laughs>
ถ้าไม่ทำก็ไม่ทำเลยถ้าทำก็ทำเต็มที่แต่ตอนเนี้ย
ตรงกลางไม่มี
ตรงกลางไม่มีแต่ตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันมาอยู่กับตรงคำว่า กลางๆไม่สุดโต่งไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปไม่ดำเกินไปหรือว่าไม่ขาวเกินไปคือตอนนี้คุณเรียนรู้แล้วว่าอ๋อที่ผ่านมาอ๋อมันไอ้นี่มันมากไปอันนี้มันน้อยไปตอนนี้ให้คุณใช้สมองและหัวใจให้มันพอๆกัน
ให้ถูกเรื่อง <laughs>
เมื่อก่อน <laughs> อาจจะใช้แต่หัวใจแต่ไม่ใช้สมองเลย หรือบางครั้งอาจจะใช้แต่สมองไม่ได้ใช้หัวใจเลยแต่ตอนนี้คือจะเป็นช่วงที่คุณจะรู้สึกว่าเรานิ่งมากขึ้น
ใช้ผิดประเภทนะเนี่ย <laughs>
เรานิ่งมากขึ้นเรานิ่งมากขึ้นเรารู้สึกว่าใช้สมองมากขึ้นไม่ได้ใช้ใจมากเหมือนเมื่อก่อนแล้วก็จะเป็นช่วงที่ว่ามีคนมา support คุณสิ่งดีๆมา support แล้วพอ support ปุ๊บจะเป็นยังไง The Empress เป็นไพ่ที่ริต้าชอบมาก คือแปลว่ามั่นคงสวยหรูอยู่สบายแต่มั่นคงแต่คือคุยง่ายเลยไพ่ก็บอกเลยอย่าโลเล ให้มั่นคงให้มั่นใจแล้วก็ให้มีความสุข
อันนี้คือบอกตัวเองหรือบอกฉันบอกทุกคน
บอกพวกเราทุกคน
<laughs> ที่เป็นพฤศจิเหมือนเรา
ให้ทุกคนมั่นคงให้ทุกคนมั่นใจว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นถ้าคุณทำให้มันสมดุลได้สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนในแบบที่ว่าไม่ใช่ฉาบฉวยเพราะคุณมาในจุดที่10ไม้เท้าแล้วหมายความว่าคุณมาจนถึงจุดที่พีคสุดแล้วคุณเรียนรู้มาแล้วคุณผ่านอะไรมาเยอะแล้วคุณนิ่งแล้ว
อ๋อ เหมือนวันนี้พี่ลิต้าก็ดูแบบนิ่งมากขึ้นนี่วันนี้เขานิ่งมากขึ้นเขาสุขุมมากขึ้นแล้วก็เป็นนิวลิต้าเลยก็เรียกได้ว่าดวงดาวเปลี่ยนเนี่ยคนก็เริ่มเปลี่ยน
<laughs> ดาวเปลี่ยนคนเปลี่ยนแล้วริต้าจะบอกว่า พิจิกเนี่ยถ้าเกิดว่าถ้าดาวพฤหัสเขาจะอยู่ตรงข้ามอ่ะณตอนนี้
เป็นการเงินเลยนะ
ณตอนนี้อยู่ตรงข้ามแล้วดาวพฤหัสอยู่ตรงข้ามคือเวลาที่ดาวอยู่ตรงข้ามกันเนี่ยมันมีเทคนิคแบบนี้ก็คือว่าให้เอาสิ่งที่ มันเราไม่มีหรือว่าสิ่งที่เราเห็นแล้วมันเป็นประโยชน์ของฝั่งตรงข้ามเนี่ยเอามารวมกันมา merge กันให้มันเป็นหนึ่งฝั่งตรงข้ามคือดาวพฤหัสเขาจะมาสนับสนุนเราเขาจะมาเสริมเราก็ต่อเมื่อในเรื่องที่มันเป็นสิ่งที่เป็นดีๆสิ่งที่เป็นมงคลผู้ใหญ่จะมาสนับสนุนเพราะฉะนั้นตอนนี้คือดาวพฤหัสคุณจำไว้เลยว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เล็งหรือว่ากุมจะส่งผลเยอะมาก
อืม อา อืม
ตอนนี้เขาอยู่ในมุมที่เล็งกับคุณและดาวพฤหัสส่องสปอตไลท์หาคุณคุณว่าจะเกิดสิ่งดีหรือไม่แล้วแต่คุณว่าคุณจะหันหน้าไปรับแสงมงคลจากดาวพฤหัสหรือคุณจะหันหลังหนีเพราะว่าแสบตา
อืม อืม
แล้วแต่เลยเราจะบอกว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณเป็นสิ่งดีแน่นอนขอให้คุณพร้อมรับสิ่งดีๆสิ่งดีๆก็คือหมายความณช่วงระยะเวลานี้คือ สมดุล
อา
สมดุลเอาความสมดุลต้อนรับความมงคลของดาวพฤหัสแล้วมันจะเติบโตเลิศหรูแน่นอน
แน่นอนดูอย่างที่ผ่านมาเราสองคนก็มีการทำอะไรก็แล้วแต่สัมพันธ์กับดวงดาว
ผ่านอะไรมาเยอะเหมือนกัน
สัมพันธ์กับดวงดาวพอดาวเปลี่ยนเราก็จะใช้เทคนิคในเรื่องดวงดาวเนี่ยมาจัดการในชีวิตหรืออะไรต่อมีอะไรเนี่ยที่รู้สึกเลยว่าจากคนที่ไม่รู้เรื่องดวงดาวพอมารู้เรื่องดวงดาวแล้วมาในลักษณะของการแนะนำอะไรต่างๆเนี่ยเราก็เอาจากประสบการณ์ที่เราทำนี่แหละที่เราเผชิญกันนี่แหละมาทำให้รู้สึกว่าเราแก้แล้วมันได้นะ
แล้วเรารู้ดวงดาวเนี่ยคนถามว่ามันโชคดีไปทุกเรื่องเลยหรือเปล่าทุกคนเป็นมนุษย์มีเศร้าใจมีเสียใจมีเจอสิ่งผิดหวังมีโน่นนี่นั่นตลอดเวลาแต่ว่าการรู้เรื่องไทม์ไลน์ของดวงดาวทำให้เรารู้ว่าทำไมเราถึงเจอคนคนนี้
อืม อา อ๋อ
ทำไมตอนนี้เราเป็นแบบนี้ทำไมเราโดนแบบนี้ทำไมนั้นทำให้เราผ่านณจุดนั้นมาได้
อืมแล้ว
แล้วฟ้าก็เปิด
นั่นแหละแล้วก็มาถึงคำว่าความสุขที่แท้จริงเนาะเราก็เลยพูดกับป่องเยอะที่สุดเลย
ค่ะ กับคลิปอื่นนี่จบไปนานแล้วนะ
เออ <laughs> อืม
แต่คลิปเรานี่คือเป็นเหมือนแบบว่าเราอยากจะให้กำลังใจกันเองขั้นแรกคนในครอบครัวของเราคุณต้องได้กำลังใจเต็มเปี่ยมก่อน
ค่ะ
นะคะแล้วถ้าเกิดใครยังไม่ได้กด subscribe คนในครอบครัวเราต้องกดนะ
โอ
ใครยังไม่ได้กด
้
subscribe ยังไม่ได้กดกระดิ่งก็กดเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ